กลุ่ม เฟรน ออฟ พอร์ช นำรถหรูจากสิงคโปร์ส่งเสริมท่องเที่ยวเกาะสมุย เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณท่าเทียบเรือหน้าทอนอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายกัมปนาท กลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย นางกนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย พันตำรวจตรีวิชิตบุญชิต สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย สมาคมสปาสมุย นางสาวสุพิญญาศรีทองกุล นายประกรณ์กาญจนโอภาส รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้ให้การต้อนรับกลุ่ม เฟรน ออฟ พอร์ช ที่เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ มายังเกาะสมุยด้วยเรือเฟอร์รี่ โดยกลุ่ม เฟรน ออฟ พอร์ช ได้นำรถหรูมายังเกาะสมุยครั้งแรกจำนวน สิบสาม คัน มูลค่าตัวรถหรูยี่ห้อดังกล่าวรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยนักท่องเที่ยวเจ้าของรถชาวสิงคโปร์ต่างตื่นเต้นกับการต้อนรับของหน่วยงานในพื้นที่ด้วยความประทับใจ การมาของกลุ่ม เฟรน ออฟ พอร์ช จากประเทศสิงคโปร์เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้กับเกาะสมุยและประเทศไทย เพราะรถพอร์ชทุกคันติดสติกเกอร์ Amazing เกาะสมุยได้ สองพันยี่สิบสี่ ที่ขับมาจากประเทศสิงคโปร์ผ่านประเทศมาเลเซีย ซึ่งคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดจากกลุ่ม เฟรน ออฟ พอร์ช กว่า สอง ล้านบาท จากการเข้ามาท่องเที่ยวยังเกาะสมุย ห้า วัน ขณะนี้เกาะสมุยมีนักท่องเที่ยวต่างจองเข้าพักตามโรงแรมต่างๆ ทำให้บางโรงแรมเต็ม โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายน นอกจากนี้เที่ยวบินจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์สที่บินตรงมายังเกาะสมุยมีการจองเพิ่มเช่นกัน ทำให้การท่องเที่ยวของเกาะสมุยหน้าร้อนนี้คึกคัก
ซึ่งกลุ่มที่มากับ Porsche Friends Friend of Porsche จากสิงคโปร์รอบนี้นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่ศักยภาพมาก ๆ ซึ่งเขาก็จะขับรถ Porsche ไปทั่วโลกอะค่ะ บางทั้งยุโรปทั้งทวีปอื่น ๆ ด้วยนะคะสำหรับเกาะสมุยก็เป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่ต้องมาค่ะ พักดีกินดีอยู่ดีค่ะ แล้วพอมาที่เกาะแล้วเนี่ยจากการที่ในกลุ่มเพื่อนๆ มีการส่งข่าวกัน ในในช่องทางของกลุ่มเขานะคะ ก็จะได้เห็นความสวยงามความพร้อมของเกาะสมุยในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้เรามีงานไทยเที่ยวไทยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่นะคะ ถ้ายังไงแพ็กเกจดีๆ โรงแรมจากสมุย ไม่ว่าเรือลมพญาหรืออะไรต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกในสมุยที่ไปออกมีราคาพิเศษค่ะ ยังไงก็ตามเกาะสมุยก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน